ครับสวัสดีครับผมพ้อกันแล้วครับวันนี้ครับก้อนคำอิสานบ้านแมดครับวันนี้ครับ มื้อนี้ผมสิมาเฮ็ดผัดกะเพราครับ ให้เมียกินอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ไปครับไปเบิ่งเลยครับ เครื่องปรุงแล้วก็อุปกรณ์มีหยังแหน่ครับ อันนี้ใบกะเพราครับ อันนี้ก็พริกกับกระเทียมอยู่นำกันครับ อันนี้เนื้อหมูพอประมาณครับ แล้วก็เครื่องปรุงครับ อันนี้น้ำตาลครับ อันนี้ผงชูรสครับ น้ำมันหมูครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับ แล้วก็ น้ำมันหอยครับ ซอสปรุงรสน้ำมันหอยครับ แล้วก็อุปกรณ์ครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมเลยครับ มาครับ เริ่มลงมือกันเลยครับ ผัดกะเพรา น้ำมันหมูครับก็ประมาณ เดี๋ยวปล่อยให้น้ำมันหมูร้อนแป๊บหนึ่งครับ ตามด้วยอันนี้ครับพริกกับกระเทียม ผัดให้เข้ากันครับ <coughs> นี่ก็หมูครับ แล้วคั่วหมูให้สุกก่อนครับ อันนี้ผัดกะเพรากินแบบบ้านๆครับ อันนี้ผัดให้เมียกินเหมือนเดิมครับ ครั้งแรกครั้งแรกผัดเออ อะไร ผัดข้าวผัดไข่ให้เมียกินไปแล้วครับตอนนี้ก็คือมาผัดกะเพราเนื้อหมูครับ ครั้งต่อไปผัดผักครับ เดี๋ยวให้หมูมันสุกก่อนครับ ใส่น้ำปลานิดนึงครับ เดี๋ยวรอหมูมันสุกก่อนครับ ครับพอหมูสุกได้ที่ก็ ซอสหอยนางรมครับ ผงรสครับหน่อยหนึ่ง น้ำตาลปรุงรสหน่อยหนึ่งครับ มาชิมรสก่อนครับ โอเคครับอร่อย อันนี้ก็ตามด้วย ผัดกะเพราครับใบกะเพรา ใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่ครับ ผัดกะเพราโคตรอร่อยครับ โอเคครับ นี่ครับ นี่ครับผัดกะเพราเสร็จแล้วครับ คนถือคนทำไอไอทั่วทีปทั่วแดนเลยครับเนี่ย ครับผัดกะเพรา ทำให้เมียกิน พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟให้เมียแล้วครับผม สหายครับ ครับข้าวเจ้าครับ